ณะกรรมการจัดการแข่งขัน ถ้านักกีฬามีก่อเรื่องทะเลาะวิวาทไม่ว่าจะในหรือนอกสนามก็ตาม โรงเรียนนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นครับ
เอ อ เดี๋ยว
รอรอเดี๋ยวพี่ตาทำให้ เออรอสวัสดีครับ
เอาเอาเอา
ฉันขอ
เอาเอาเอา
เอ้ย เอาข้าวด้วย อีขอกิน
เอา
ฉันไม่อยากมีเรื่องอีกแล้ว เขาที่วอลเล่หรือใครท่านหมากวะเขาปุ๊บไม่ทีละข้าง
เออ
เอา
อ้าม อืม
เอาเดินไม่ได้เดินพริกบอก
พิงโทรมาค่ะ
แกงได้บักไออ่ะ
ไม่ไม่
แกงได้เอาพริกใส่
กัดกัดกัดอย่าพึ่ง
<laughs> ต่อน้ำให้น้องแม่ตอง
ตองเอาน้ำให้น้องหน่อย
<laughs>
แล้วปล่อยเพื่อนฉันไป
แกงเอาพริกใส่ให้น้องอ่ะอายเผ็ดบ่ลูก
ครูใหญ่คะ
อายเผ็ด
ต้องแอบมาขอความช่วยเหลือจากพวกเราแน่ๆเลยค่ะ
เผ็ด เร็ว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 
ไป
อุ้ยเผ็ด